ประโยคภาษาอังกฤษเรียงคำจากหน้าไปหลัง หลักการตอนที่หนึ่ง สวัสดีครับทุกคน เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับในการฝึกเรียนพูดภาษาอังกฤษด้วยตนเอง หลังจากที่ก่อนหน้าครูได้พาพวกเราไปฝึกเทคนิควิธีในการจำคำศัพท์ ว่าจะจำยังไงให้จำได้รวดเร็ว แล้วก็นึกศัพท์ออกเวลาที่เราต้องใช้งาน ซึ่งก็คือครูพาพวกเราไปฝึกท่องคำศัพท์คำพ้องเป็นคำๆไปนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ พวกเราได้ฝึกแต่งประโยคทั้งประโยคเลย ที่เขามีเสียงเพราะพร้องกันคล้องกัน และครูก็แนะนำพวกเราด้วยว่า เป็นสิ่งที่พวกเราควรทำ ตอนที่เราว่างๆนึกหาคำศัพท์ แล้วก็สร้างเป็นประโยคนะครับ ประโยคแรกมีเสียงคล้องกับประโยคที่สองต่อกันไปเรื่อยๆ นอกจากจะเป็นการลับสมองแล้ว พวกเรายังได้เตรียมประโยคที่พวกเราได้พร้อมใช้งานด้วย ทีนี้สำหรับบทเรียนในเนื้อหานี้ พวกเราจะมาทำความเข้าใจในสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เป็นจุดแรกเลยที่พวกเราต้องปรับแนวคิดให้ถูกต้อง นั่นก็คือเรื่องของการฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษ ว่าเราจะต้องเรียงคำยังไง แล้วยากไหม ถ้าจะต้องเริ่มต้นฝึกพูดด้วยตนเอง ต้องเป๊ะไหม แล้วก็มันมีเรื่องของเนื้อหาที่พวกเราจะต้องปรับทัศนคติยังไงให้เข้าใจในการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเราคนไทยทุกคนสามารถทำได้ ครูเน้นย้ำนะครับว่าพวกเราคนไทยทุกคนเลยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ตอนนี้ถ้าพวกเราอยากพูดได้เนี่ยสิ่งพวกที่พวกเราต้องเริ่มต้นก็คือ เราต้องกล้าที่จะนำเอาคำศัพท์ที่พวกเราได้เรียนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมาต่อเรียงกัน เรียงกันยังไง เรียงกันเรื่อยๆจากหน้าไปหลังเพื่อสร้างเป็นประโยคหรือสร้างเป็นคำพูด แล้วก็ฝึกพูดบ่อยๆแค่นั้น keyword ที่สำคัญนะครับก็คือเป็นคำศัพท์ที่พวกเราได้เรียนมาตั้งแต่เด็ก หมายความว่าทุกคนมีคลังคำศัพท์ รู้จักศัพท์เยอะมากพร้อมใช้แล้ว คำศัพท์ที่พวกเราพร้อมใช้นั่น เป็นคำศัพท์ที่คุณครูได้เอามาสอนเราตั้งแต่ในระดับประถมศึกษาแล้วก็มัธยมศึกษาแล้ว ประถมแล้วก็มต้น เป็นคำศัพท์ที่นักภาษาศาสตร์ ครูอาจารย์แทบทุกประเทศเลยที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาเนี่ย เขาได้คัดมาให้พวกเราแล้วว่าคำศัพท์กลุ่มนี้แหละที่เจ้าของภาษาเขาใช้บ่อย แล้วเป็นคำศัพท์ที่พวกเราสามารถใช้สื่อสารกันได้ทั่วโลกด้วย อาจารย์ท่านก็เลยบรรจุเป็นคลังของคำศัพท์ เป็นคลังของประโยคที่ฝึกพวกเราตอนนั้นนะครับ keyword อันที่สองก็คือ คำศัพท์คำพวกนั้นเราก็แค่เรียงคำจากหน้าไปหลัง แปลคล้ายๆกับกระบวนการคิดในภาษาไทยเราแทบทั้งหมดเพื่อสร้างเป็นคำพูด หลายๆคนอาจจะมีคำถามขึ้นมาว่า อ้าวอาจารย์ แล้วทำไมพวกเราถึงไปเข้าใจว่า ภาษาอังกฤษ เรียงคำสลับกับกระบวนการคิดในภาษาไทยเรา ซึ่งนั่นก็คือเรียงจากหลังมาหน้า สิ่งที่พวกเราจำแบบนั้นจริงๆไม่ได้ผิดทั้งหมดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ถูกอยู่บ้าง แต่ถูกยังไง ก็คือว่า ประโยคเนี่ย ยังไงก็ต้องเรียงโครงสร้างจากหน้าไปหลังอยู่ อย่างเช่น พวกเราจะบินคืนนี้ เอาคำมาเรียงต่อกันจากหน้าไปหลังดูสิครับ ก็จะเป็น we will fly tonight พวกเราจะไปทำงาน we will go to work เห็นไหมครับ ถ้าใครคิดตามจะเจอว่า อ้าว ก็เรียงจากหน้าไปหลังตามโครงสร้างของประธานกริยากรรมและส่วนขยาย subject verb and extension นี่ ไม่ได้เรียงสลับกันสักหน่อย เราสั่ง Grab food we order Grab food เรารู้สึกหิว we feel hungry เรารู้สึกหิวตอนนี้ we feel hungry now เห็นไหมครับ เรียงกันจากหน้าไปหลังทั้งหมดเลย แล้วทำไมเราถึงไปเข้าใจว่าเรียงจากหลังมาหน้า มันอยู่ตรงนี้ครับ มันเป็นจุดด้านในของประโยคนะครับ สองจุดหลักๆก่อนที่เราต้องระวัง มีแค่นี้เองนะครับ จุดแรกก็คือเรื่องของการขยายคำนามให้ยาวขึ้น และจุดที่สองก็คือในการถามนั้นทั้งถามสั้นๆว่าใช่หรือไม่ และก็ถามยาว ดับเบิลยู เอช และ how question เราต้องวางคำถามไว้ที่ด้านหน้าประโยค ไม่ต้องกังวล ครูจะมีเนื้อหาพาพวกเราฝึกเรื่องพวกนั้นเหมือนกัน ทีนี้การฝึกพูดล่ะ ต้องกลัวไหม การพูดไม่ได้ใช้ไวยากรณ์ชั้นสูงเลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อน ไม่มีเทคนิคพิเศษ เราแค่รู้คำศัพท์ ยิ่งถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษออกเนี่ย ก็จะสามารถฝึกได้เร็วด้วย เพราะยังไง เพราะภาษาเป็นเพียงทักษะ ทักษะอาศัยการฝึกฝนไปเรื่อยๆ ยิ่งฝึกบ่อยๆ ฝึกให้ต่อเนื่อง ก็จะเก่ง สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าท้อ ประสบการณ์ตรงนะครับ ครูเรียนภาษาอังกฤษน้อยมาก ครูเรียนตอนป สี่ ป ห้า แล้วตอนมต้น ครูก็เรียนภาษาอังกฤษอีกประมาณแค่มหนึ่ง มสอง ที่ครูสนใจมากๆ แล้วครูจะเริ่มเห็นโครงสร้างว่า อ้าว พอมสามเรื่อง tense อีกแล้ว สี่ ห้า หก ก็ tense if clause main clause เหมือนเดิม แล้วครูก็จะเป็นเด็กหลังห้อง แต่ที่ครูโชคดีก็คือ อาจารย์ที่สอนครูตอนนั้น ทุกท่านจะได้ชี้ให้เห็นเรื่องพวกนี้แล้วว่า ภาษาอังกฤษมันมีแค่นี้แหละ เนื้อหาไวยากรณ์จริงๆที่สำคัญที่เอาไปต่อยอดได้นั้น จบแล้วตั้งแต่ตอนที่พวกเราเรียนม สอง แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นระดับชั้นที่สูงขึ้นไปเนี่ยเราจะได้เรียนเรื่องของความสละสลวยและสวยงาม เรียนโครงสร้างเพิ่มเติมที่เป็นเรื่องของการเพิ่มเข้ามาการหดเข้า ซึ่งก็อาศัยโครงสร้างพวกนั้นทั้งหมดนะครับ เราจะไปพิสูจน์เรื่องพวกนี้ด้วยกัน ดูตัวอย่างต่อไปนี้นะครับว่าประโยคเรียงคำจากหน้าไปหลังแทบทั้งหมดจริงไหม สวัสดีค่ะ ฉันอิมมี่ค่ะ Hello, I'm Immy เห็นไหมครับ Hello สวัสดี Hi พวกนี้ I am Immy ฉันอิมมี่ ตรงๆใช่ไหมครับ ฉันทำงานกับคุณปรินที่นี่ I work with คุณปริน here. I work with คุณปริน here. ฉันทำงานกับคุณปรินที่นี่ หน้าไปหลังหมดเลย คุณปรินอยู่ข้างนอกตอนนี้นะคะ คุณปริน is outside now. คุณปรินอยู่ด้านนอกตอนนี้ เป๊ะเลย หน้าไปหลัง รบกวนตามฉันไปที่ห้องประชุมนะคะ อะไรอย่างเงี้ย Please follow me to a meeting room. รบกวนตามฉันไปที่ นี่จุดด้านในของประโยคนะครับ เราพูดมานี่คือประโยคที่สี่ เราเพิ่งมาเจอคำนี้ ห้องประชุม เห็นไหมครับ คำนามที่ขยายให้ยาวขึ้นเรื่อยๆ เฉพาะจุดนี้เองจุดเดียว ที่เราเจอนะครับ ที่เขาแปลจากหลังมาหน้าทำให้หลายๆคนที่ถ้าเขาเข้าใจถูกต้องว่า ประโยคเรียงคำประธานกริยากรรมและส่วนขยายจากหน้าไปหลังเหมือนกัน เขาก็จะยังกล้าใช้ภาษาอังกฤษและกล้าฝึกอยู่เหมือนตอนที่ครูเป็นเด็ก แต่หลายๆคนไปจำพลาด ไปจำว่าทั้งประโยคเลย ก็เลยไปกลัวซะ ตอนนี้พวกเราไม่กลัวนะครับ เดี๋ยวครูจะชี้ให้เห็นตัวอย่างของประโยคเรื่อยๆ เชิญนั่งค่ะ Please have a seat ตรงๆเห็นไหมครับ โปรดมีที่นั่ง แปลห้วนๆนะครับ ฉันจะโทรหาเขา I will call him. ฉันจะโทรหาเขา ทีนี้หลายๆคนเวลาจะพูดภาษาอังกฤษเนี่ย มัวแต่ไปกังวลถึงความเป๊ะ มัวแต่ไปศึกษาเรื่องไวยากรณ์ กลัวว่าจะใช้ภาษาอังกฤษได้ถูกต้องตามหลักภาษาเป๊ะๆไหม จะมีภาษาที่สวยไหม จะต้องใช้ verb to be is am are เหมือนเมื่อกี้นะครับ ถูกหรือเปล่า เราไปดูโครงสร้างของ verb to be เมื่อกี้ครูบอกว่า หลักในการใช้ verb to be นะครับ ฝึกพูดให้คุ้นปากก่อน เราถึงจะรู้ว่า is am are เขาใช้ยังไง พอเราคุ้นปาก คุ้นหู เราค่อยมาแกะ เราก็จะรู้ว่า อ๋อ กรณีที่เราพูดภาษาอังกฤษนั้น เราพูดด้วยกริยาเหมือนภาษาไทยเราเลย แต่ถ้าคำใดที่ไม่ใช่กริยานะครับ I am Amy คุณกริน is outside นะครับ เราก็เอา verb to be มาตั้งไว้ด้านหน้า ค่อยไปฝึกเรื่องพวกนี้ทีหลัง ค่อยไปรู้หลักการทีหลังนะครับ เอาให้กล้าพูดก่อน ข้อต่อมานะครับ หลายๆคนไปกังวลว่ากริยานะ ในภาษาอังกฤษนั้นประธานเป็นเอกพจน์สำหรับคำพูดง่ายๆเนี่ย เราจะต้องเติม s es เข้าไปด้านหลัง หลายๆประโยคเมื่อพูดถึงอดีต เมื่อใช้กับคำพูดที่ตามด้วย verb to be ตามกับ verb to have ต้องเติม ed อีก ต้องใช้ช่องที่ สาม อย่างเงี้ย ยังไม่ต้องไปกังวลนะครับ verb to be is am are ใช้ยังไง กริยาต้องเติม s es ed ไหม เราต้องเติมยังไง เมื่อกี้ article a an the เนี่ย ต้องกลัวไหม กลัวผิดจังเลย ใช้ยังไง ยังไม่ต้องนะครับ รวมถึงเรื่องของการออกเสียงชัด การ stress เสียงหนักเบาเนี่ย ไม่ต้องเป๊ะนะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าฝรั่งจะหัวเราะเยาะเรานะครับ เรื่องของคำสวยๆที่พวกเราไปอ่านเจอในหนังสือ หรือพวกเราศึกษาจากคลิปว่าคำพูดแบบนี้เขาไม่ได้ใช้แบบนี้นะ เขาต้องใช้แบบนี้แบบนี้ รอให้เก่ง แล้วก็ถ้ามีเวลาจริงๆ ถ้าจำได้ก็ไปฝึกตาม นั่นคือจุดประสงค์ที่อาจารย์หลายๆท่านท่านอยากให้พวกเรามีคำสวยๆ มีประโยคดีๆ พอเราเริ่มต้นฝึกเราเห็นจุดที่พวกเราพัฒนาต่อยอดได้ ก็ค่อยไปศึกษาเรื่องพวกนั้นได้ทีหลังนะครับ ขั้นนี้ให้พวกเราทำยังไง ขั้นนี้เราต้องกล้าเริ่มก่อน กล้าแต่งประโยค กล้าพูดออกมา แล้วก็กล้าใช้ภาษาอังกฤษเพื่อโต้ตอบ ชาวต่างชาติเขาถามเรา กล้าตอบชาวต่างชาติกล้าตอบคุณครูนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของแนวคิดและก็ทัศนคติ เราต้องกลับไปมีทัศนคติที่ถูกต้องในการเรียนภาษา เหมือนตอนที่พวกเราเป็นเด็กนะครับ ตอนที่พวกเราได้รู้จักภาษาอังกฤษใหม่ๆ ที่คุณครูพาพวกเราฝึกจำคำศัพท์ แล้วก็ลองพูดประโยคต่างๆออกมา ตอนนั้นคุณครูจะเน้นเรื่องพาพวกเราฝึก แม้กระทั่งตอนที่พวกเราเห็นลูกๆของพวกเรา หลานๆของพวกเรา เด็กน้อยฝึกพูดภาษาไทย แรกๆก็อาจจะพูดไม่ชัด คำพูดไม่สวยมากนะครับ แต่เด็กเขาฝึกบ่อยๆ พอเขาโตมาเขาก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับพวกเรานั่นเอง เราไปดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ภาษาอังกฤษเรียงคำจากหน้าไปหลังจริงไหม I speak English ฉันพูดภาษาอังกฤษ เห็นไหมครับ เนี่ย เรียงจากหน้าไปหลังหมดเลย I speak English with friends ฉันพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อน ทีนี้ เพิ่มเป็นพูดกับเพื่อนทุกวัน I speak English with friends every day ดูนะครับ ครูวางคำแปลภาษาไทยให้ตรงกับคำภาษาอังกฤษเป๊ะเลย ฉัน พูด ภาษาอังกฤษ กับ เพื่อน ทุก วัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยประโยคนี้ เรียงจากหน้าไปหลัง I speak English with friends at work. ฉัน พูด ภาษาอังกฤษ กับ เพื่อน ณ ที่ทำงาน เป๊ะอีกแล้วเห็นไหมครับ เรียงเหมือนกระบวนการคิดในภาษาไทยเราเลย I speak English because I practice it. I know it is important. ฉัน พูด ภาษาอังกฤษ เพราะว่า ฉัน ฝึก มัน ฉัน รู้ว่า มันสำคัญ เวลาพูด เวลาเขียน อาจารย์ ต้องใช้ is am are ไหม ถ้าลืมใช้สำคัญไหม ฝึกนะครับ ไม่ต้องไปกลัวผิด สไลด์หน้าที่แล้วครูเป็นคนไทย ครูอายุจะ สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ครูก็ยังพลาดเลยในการสะกดภาษาไทย พวกเราเหมือนกัน ถ้าพวกเรากลัวนัก ถ้าพวกเรามัวแต่ไปกังวล ทักษะของพวกเรามันจะไม่เกิด เพราะฉะนั้นต่อไปนี้พวกเราจะไม่กลัวนะครับ ประโยคสุดท้ายใน อี พี นี้ เหมือนกันเลย He may come late. เขาอาจมาสาย ตรงๆเลย ตรงนี้ถ้าใครไม่อยากใช้กริยา ก็อาจจะใช้เป็น he may be late ก็ได้นะครับ จำได้นะครับ verb to be ตามด้วยคำที่ไม่ใช่กริยา หลังกริยาช่วยตัวหลัก will would can could shall should may might do does did แล้วก็ must ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งรูปปกติ เมื่อกี้ก็เลยเป็น he may be late ก็ได้ ไม่มีผิดนะครับ แล้วแต่ว่าพวกเรานึกคำศัพท์คำไหนออก สถานการณ์ที่พวกเราใช้นั้น เจ้านายแล้วก็เพื่อนๆชาวต่างชาติเขาชอบใช้คำไหนเราก็ใช้ตามแค่นั้นเอง He may come late because he will go to the school first. แปลนะครับ เขาอาจมาสาย เพราะว่าเขาจะต้อง อันนี้คือจะนะครับ ไป ที่ โรงเรียน ก่อน เนี่ยเป็นตัวอย่าง ครูเวลาเขียนภาษาไทย ครูก็ยังพลาดเลย ขนาดเป็นภาษาที่พวกเราสื่อสารทุกวัน ประโยคตัวนี้จะต้องแปลว่าจะอ่าแต่เราก็สามารถใช้สื่อสารได้อย่างเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อาจารย์ครับ เราสามารถใช้คำว่า go school ได้ไหม ได้ครับ ยังไม่ต้องไปเป๊ะเรื่องของ preposition เรื่องของคำเชื่อมพวกนี้นะครับ ละก่อนได้ เรายังไม่ได้ เก่งภาษาอังกฤษที่จะต้องไปใช้เป็นแบบภาษาการทูต เราไม่ได้ไปใช้เป็นแบบสอนหนังสืออย่างเงี้ยครับ เราใช้เพื่อการสื่อสารในที่ทำงาน ให้สามารถส่งสารรับสารกับคู่สนทนาได้ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ชาวต่างชาติฝรั่งเขาไม่ได้ถือเป็นสาระสำคัญเลยนะครับ ข้อสาม I eat breakfast at home every day ฉัน กิน ข้าวเช้ามื้อเช้านะครับ ที่ บ้านทุกวัน บางคนอาจจะใช้เป็นอาจารย์ eat มันห้วน มันไม่เพราะ ผมใช้เป็น ผมมีมื้อเช้าได้ไหม นั่นยิ่งสวยนะครับ ก็เป็น I have breakfast เหมือนคนไทยเราเลย แต่ละประโยคแต่ละคำพูดมันก็จะมีกาลเทศะของมันแค่นั้นเอง คิด eat ออกใช้ eat คิด have ออกใช้ have เก่งมากขึ้น รู้แล้วว่า have สวยกว่าก็พยายามใช้ have ไปแค่นั้นเอง I eat breakfast at home every day. I cook by myself. แปลนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าเรียงคำจากหน้าไปหลังจริงไหม ฉัน ทาน มื้อเช้า ที่ บ้าน ทุก วัน ฉัน ทำอาหาร ด้วย ตัวของฉันเอง เห็นไหมครับว่า ในการพูดภาษาอังกฤษนั้น สิ่งสำคัญที่พวกเราต้องทำก็แค่เรื่องของการปรับแนวคิดให้ถูกต้องแค่นั้นเอง พวกเรารู้คำศัพท์เยอะ พร้อมพูดแล้วนำเอาคำศัพท์มาต่อเรียงกันเพื่อสร้างเป็นคำพูด ถ้าใครกลัวมากๆ ไม่กล้าที่จะเริ่ม ฝึกเขียนก่อนก็ได้ครับ พวกเราพูดได้แน่นอน เจอกันใน อี พี ถัดไปครับ บ๊ายบาย